Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi, uh, hello. How are you? สวัสดีนักเรียนสบายดีไหมคะ โอเคค่ะ Welcome back to English lesson by Teacher Amina. วันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกับ Teacher อีกครั้งอีกแล้วนะคะอ่ะ Today we are going to study about these and those. อ่ะวันนี้มาเรียนรู้เกี่ยวกับคำต่อไปนี้ these and those คืออะไร ใช้ยังไง ไปดูกันนะคะอ่านักเรียนสามารถเปิดหนังสือของตัวเองหน้า ยี่สิบเอ็ด นะคะสำหรับการเรียนรู้วันนี้ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือของเรา แล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกับวิดีโอนี้นะคะ โอเคค่ะอ่ะคำว่า these แปลว่าเหล่านี้ these แปลว่าเหล่านี้นะคะอ่าคำว่า these แปลว่าเหล่านี้ ใช้กับสิ่งของหลายสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราอ่ะพูดง่ายๆ ของอย่างเช่น มีปากกาหลายๆแท่งเลย อยู่ใกล้ตัวเราอ่ะเราจะบอกว่าปากกาเหล่านี้เป็นภาษาอังกฤษอย่างไรอ่ะไปดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งอ่ะนักเรียนฟัง teacher แล้วก็ฝึกอ่านตามได้ด้วยนะคะ โอเค let's go ข้อที่หนึ่งค่ะ These are pencils. These are pencils. ดินสอเหล่านี้มีมือชี้ที่รูปดินสอนะคะ เนื่องจากดินสออยู่ใกล้ตัวเรา teacher ทำสัญลักษณ์มือชี้ใกล้ๆนะคะอ่ะข้อที่สอง These are books. These are books. อ่ามีสมุดหลายเล่มเลย สมุดเหล่านี้ชี้สมุดเหล่านี้ของใครอ่ะสมุดเหล่านี้อ่ะที่อยู่ใกล้เรานะคะ โอเค ข้อที่สาม These are candies. These are candies. Candies คือลูกอมนะคะนักเรียนดูลูกอมมีหลายมีหลายเม็ดเลยอ่าหลายอย่างเลยลูกอมแบบนั้นแบบนี้อ่ะทั้งหมดนี้เราเรียกว่าลูกอม โอเค งั้นเราจะบอกว่าอ่ะเนี่ยเหล่านี้คือลูกอม These are candies. โอเค เข้าใจไหมคะ Do you understand? อ่ะโอเค มาอ่านตาม teacher อีกครั้งนะคะคำแรก These are pencils. These are pencils. These are books. These are books.
Three. These are candies. These are candies. อ่าไปดูหน้าถัดไปเลยค่ะ นี้ อันนี้เรากับเรื่อง this ตะกี้ teacher มายกตัวอย่าง มาอธิบายในหนังสือของเรานะคะ This แปลว่าเหล่านี้อ่าหน้าตะกี้ teacher ยกตัวอย่างให้นักเรียนดูอันนี้อธิบายในหนังสือของเรานะคะ This แปลว่าเหล่านี้ใช้กับสิ่งของหลายอย่างที่อยู่ใกล้ตัวผู้พูดอ่ะในหนังสือของเราก็มีตัวอย่างว่า These are pencils เหมือนกัน ดินสอเหล่านี้อ่ะอันนี้เป็นประโยคบอกเล่า เล่าให้เพื่อนฟังประโยคบอกอ่ะ These are pencils ดินสอเหล่านี้อ่าโอเค ข้อที่สอง These aren't pencils. These aren't pencils หรือว่าเราอ่าน These are not pencils. These aren't pencils. These are not pencils อ่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ดินสอนะคะอาเติม not ลงไปเป็นประโยคปฏิเสธค่ะ โอเค ข้อที่สาม Are these pencils? Are these pencils? อ่า Are these pencils? อันนี้เป็นประโยคคำถามนะคะ นักเรียนดูเครื่องหมายคำถามอ่าพอทำเป็นประโยคคำถามต้องขึ้นต้นด้วย are นะคะ โอเค คำถามหมายถึงว่าสิ่งเหล่านี้คือดินสอใช่ไหมอ่าใช้ถามสิ่งของที่อยู่ใกล้เรา สิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวผู้พูดอ่านะคะ สมมติเราจะถามเพื่อนว่า มีแอปเปิลหลายลูกเลยอยู่ตรงนี้ Are these apples? อ่า นี่คือแอปเปิลใช่ไหม บางคนไม่รู้จักอ่านึกว่าส้มหรือว่ามะละกอมั่วๆอยู่อ่า น่าจะใช่แอปเปิลไหมนะ อะไรแบบนี้ก็ถามเลย Are these apples? โอเค สิ่งเหล่านี้คือแอปเปิลใช่ไหมอ่ะ เป็นประโยคคำถาม ถ้าใช่ก็ตอบว่า Yes, they are. Yes, they are. ใช่ สิ่งเหล่านี้ใช่ อ่า อย่างข้อที่สาม These are these pencils? ใช่ดินสอใช่ไหมอ่า ตอบว่า Yes, are they? ใช่ มันใช่ดินสอ ใช่ นี่แหละที่ชื่ออ่า อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค ข้อที่หน้าต่อไป คำว่า those ต่ออ่ามาดูหน้านี้ T H O S E อ่านว่า those those แปลว่าเหล่านั้นอ่าเหล่านั้นกับเหล่านี้ต่างกันนะคะนักเรียน เหล่านั้น those ใช้กับสิ่งของที่อยู่ไกล โดยเจ้านะคะ อยู่ไกลผู้พูดอ่าถ้าสิ่งของที่อยู่ไกลเรา เราอ่าน เราใช้คำเหล่านั้น those those อ่ะ มาดูค่ะอ่านักที่จะทำสัญลักษณ์มือนะ ดูขีดขีดขีดอ่ะ แปลว่าอยู่ไกลเรานะคะ ดูยาวปารากีต่อนะคะ อันนี้ อ่ะ โอเค ข้อที่หนึ่ง Those are pens. Those are pens. Those are pens. อ่า ดินสอละเอ pen sorry นะคะ ปากกาเหล่านั้น โอ้ ปากกาเหล่านั้น ปากกานั้น อ่า ปากกาเหล่านั้น โอเค ข้อที่สอง Those are rulers. Those are rulers. โอเค ไม้บรรทัดเหล่านั้น โอ้ ของใครอ่ะ อ่ะ เหล่านั้นที่อยู่ใกล้เรานะคะ เหมือนเรามองแล้วก็เราไปเห็นปากกาหรือว่าไม้บรรทัด โอ้ ดินปากกาเหล่านั้น ไม้บรรทัดเหล่านั้น อ่า นักเรียนนึกภาพเห็นไหมคะ ลองนึกไปด้วยกับคุณครูนะคะ อ่า โอเค ข้อที่สาม Those are balls. Those are balls. Are balls หมายถึงลูกบอลนะคะ อ่า ลูกบอลเหล่านั้น อืม เราจะใช้สิ่งของที่อยู่ไกลตัวเรา ไกลตัวเราเราใช้คำว่า those นะคะ ตามตัวอย่างที่ teacher ให้มานี้นะคะ อ่ะ แล้วมาดูหน้าถัดไปค่ะ หนังสือของเราอันนี้นะคะ those แปลว่าเหล่านั้น อ่า ในหนังสือของเรา ดูประโยคที่หนึ่งค่ะ Those are pens. Those are pens. Pen เฉยๆปากกา แต่ถ้าเติม s แปลว่ามีปากกาหลายแท่งนะคะ แล้วคำว่า those ก็ใช้กับสิ่งของหลายสิ่งที่อยู่ไกลตัวเราดังนั้น pens ต้องเติม s ค่ะ กำลังพูดเกี่ยวกับสิ่งของที่ สิ่งของหลายสิ่งนะคะ มีหลายอัน มีปากกาอะไรเยอะๆ มีดินสอก็หลายแท่ง มีไม้บรรทัดก็หลายอันอ่ะสิ่งของหลายสิ่งนะคะที่กำลังพูด อ่ะ โอเค Those are pens. ปากกาเหล่านั้น เป็นประโยคบอกเล่านะคะ อ่า แต่ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธ อ่า teacher ไม่ได้แก้อันนี้โทษทีนะคะนักเรียน เราเช็ค อ่าอ๋อถูกแล้วนะ ข้อที่สอง Those are pens. Those are not pens. อ่า ข้อที่สอง Those are pens. Those aren't pens. สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ปากกาอ่าหรือว่าเราจะอ่าน They, those are not pens เป็นประโยคปฏิเสธนะคะ อันนี้เติม not เข้าไปแปลว่าไม่ ไม่ใช่อ่าเป็นประโยคปฏิเสธเลยค่ะ โอเค ข้อที่สามเป็นประโยคคำถาม โอเค Are those pens? เหล่านั้นสิ่งเหล่านั้นใช่ปากกาใช่ไหมอ่าเป็นประโยคคำถามนะคะ Are those pens? ถ้าไม่ใช่ No they aren't หรือว่า No they are not. No they are not ไม่ ไม่ใช่ปากกา อันนี้ตามที่จะมาแปลความหมายตามในหนังสือของเรานะคะ นักเรียนสามารถเรียนรู้ไปด้วยนะคะ โอเคค่ะ เข้าใจยังเอ่ยอ่า These เหล่านั้นสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวเรา duduk dekat kita. Those สิ่งของที่อยู่ไกลเรา สิ่งของ bahagian duduk jauh pada kita ใช่ไหมคะ อ่ะ โอเค ไปดูหน้าถัดไป อันนี้ให้นักเรียนทำอะไรเอ่ย ในหนังสือของเราเลยนะคะ หน้า ยี่สิบเอ็ด เนาะ โอเค Fill these or those in each blank. Fill these or those in each blank. ให้นักเรียนเติมคำว่า this and those this และ those ลงในช่องว่าง ให้นักเรียนดูรูปภาพก่อนว่ามีสัญลักษณ์มือชี้อยู่แล้วก็ใช้ this หรือว่า those นะคะ โอเค ต่อไป Look and write ให้นักเรียนดูนะคะ สังเกตที่จะทำตัวอย่างมาแล้วข้อที่หนึ่งอ่ะในหนังสือของเรามีไหมตัวอย่างอ่ะข้อที่หนึ่ง Those are textbooks. อ่าที่มีชี้มือแล้วก็จุดจุดจุดอัดไกลนะคะ Those are textbooks. They are not workbook. อ่า Those are textbook. Those แปลว่าของเราสมุดอัน textbook sorry นะคะ หนังสือ หนังสือเหล่านั้นอ่า They are not workbooks. หนังสือเหล่านั้น มันไม่ใช่สมุดนะ มันเป็นหนังสืออ่าประมาณนี้ Those are textbook. They are not workbook. อ่าทำไมใช้ they are they are แปลว่าสิ่งของหลายอย่างเหมือนกันนะคะ โอเค ข้อที่สอง is eraser ยางลบอ่ะนักเรียนลองเติมดูนะคะอา teacher อาจจะตัดในหนังสือของเราจะตัดตัดให้เราเพิ่ม ให้นักเรียนสังเกตให้ดี แล้วก็เติมลงไปนะคะ ใช้ this กับ those แล้วก็ช่องว่างอื่นๆ ก็เติมลงตามตัวอย่างนะคะ โดยใช้คำว่า are หรือว่า not นะคะ โอเคค่ะ ข้อเจ็ดอ่า อันนี้ข้อเจ็ดนะคะ ทั้งหมดมีเจ็ดข้อดู จะว่างตรงนี้จะ no ตรงนี้อ่ะถ้า no ตอบยังไง ดูไปเรื่อยๆเลยนะคะ โอเคค่ะ นักเรียนสงสัยไม่เข้าใจยังไง ทักไลน์ส่วนตัว teacher นะคะ ผู้ปกครองสามารถทักมาได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ บ๊ายบาย